เอาเข้ามาน้องหลาก็บ่หิวข้าวบ่บ่อยากข้าวบ่
หิว
หิวแล้วเฮ็ดจั่งใดซะ
มากินอยู่เฮือน
มากิอดมากินอยู่เฮือนพี่
โดย
อ๋อเงินขายอันของได้บ่ซื้อกินก่อนบ่ซะ
ซื้อข้าว
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้วมื้อนี้บ่าวบุญกันเดินทางมาทางเมืองพีนพี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาพบมาพ้อกับ เด็กน้อยขยันอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นขายหยังเนาะเพิ่นกำลังสิออกไปขายของบ่หรือว่าจั่งใดเนาะหากันต้นแต้นต้นแต้น สบายดีน้องละ
สบายดี
โดยขายหยังแน่นี่
ไข่หมักแตง
โอ้เห็นมาเบิ่งดูนะโอ้หมักแตงอย่างนี้เนาะพี่น้องเอ้ยมาอยู่ห่มไหม แดดเนาะ นี่ ห่มพี่ห่มพี่มันแดดนะ โอ้น้องหลาคือกันขายหยังนี่
หมักแข้ง
ขายหมักแข้งโอ้พี่น้องอ่ะนั่งลงน้องละ นั่งลงก่อน สิหาไปขายใช่นี่นะ
อยู่ตลาด
ตลาดพวก
โดย
อ่ะเท่านั้นอันนี้ไหมก่อน เอ๊ะกับน้องบ่นี่น่ะ
โดย
เอา สิหามออกไปผู้ตลาดใหญ่ผู้ ตลาดข้างนอกพุ่นบ่
โดย
โอ้สิไปสองคนนี่บ่น้องล่ะ
โดย
หามบักแตงให้บ่นี่น่ะ ปลูกเองบ่นี่
โดย
โอ้ โดยอันมักแข้งนี่น้องล่ะปลูกเองบ่ ของแม่เฒ่า โอ้เพิ่นให้เจ้าไปขายบ่ โอ้ เลย ครับ หมักแตงหมักแข้งเนาะ หมักอีใหญ่นี่ขายได้หมักใหญ่นี่
20,000
20,000บ่นี่นะ โอ้มันสุกแล้วบ่
สุกแล้ว
สุกแล้วเนาะ อันนั้นเนี่ยอีหยังน่ะ
ยำอื้อผักขะแยง
ยอดหมักอื้อกับผักขะแยง
โดย
โอ้ เลย เนาะเพิ่นหาบออกไปขายข้างนอกพี่น้องเอ้ย นี่ สองคนเอ้น้อง หาหมักแตงเพื่อจะไปฮอดตลาดบ่นักปานหยังบ่นี่ ฮะ กำลังสิออกเนาะ
โดย
โอ้ อันนี้เก็บมาเช้านี่ว่าหมักแตงนี่
เก็บมาเศร้า
ยังหลายอยู่ว่าในสวน
โดย
คือปิดหน่อยได้ซะ
เป็นน้อยยันหนัก
โอ้ยันนัก
โดย
โอ้เพื่อจะย่างออกไปขายข้างนอกพุ่นเนาะ อ๋อ บ่มีอันรถขี่ออกไปบ่น้องล่ะ
บ่
อ๋อ โดย อันย่างออกไปขายที่คู่มือบ่นี่
โดย
แต่ละมื้อนี่ขายหยังนี่
ขายแต่หน่อไม้หมักแตง
ขายแต่หน่อไม้หมักแตงนี่
โดย
อ๋อยังไม่ดำให้ดำหน้าบ่ไปขายแต่อันหมักแตงกับหน่อไม้แท้
ดำแต่ บ่มี
บ่มีก้าบ่หรือว่าจั่งใด
มีกา แต่แม่ให้ไปขายก่อน
อ๋อแม่ให้ไปขายของก่อน อ๋อ ไปหาขายของคุมื้อเนาะ เลยน้องหลาได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่นี่
โดย
เข้าป.ใดแล้วนี่
ป.5
ป.5 อ๋อ อายุจักปีแล้วจัน
อายุ12 ปี
อ๋อชื่อว่าจั่งใดนะ ชื่
ชื่อนา
อนา
โดย
โอ้น้องหลาเนี่ย ฮะ จักอยู่บ่นี่ จักชื่ออยู่บ่ ฮะ เอ้าเพิ่นฟังบ่ออกบ่น้องหล่ะ ฮะ
ชื่อลาวชื่ออ้อน
เออชื่อออนแต่ว่าเพิ่นฟังภาษา ลาวบ่ค่อยได้บ่
โดย
อ๋อแต่น้องหลานี่ฟังได้เบิดบ่
โดย
อ๋อ อายุจักปีแล้วจ้ะน้องเจ้านี่
อายุ6 ปี
6 ปีอ๋อ เลยมีเอ้ยน้องจักคนน่ะทั้งเบิด
มีเอื้อยน้องกัน7 คน
7 คน
โดย
โอ้เจ้าคนโตบ่
โดย
ผู้กกเนาะ ออกหาขายของคุมื้อพี่น้องเอ้ย ขายของแล้วเอาเงินมาเก็บไว้ซื้อหยังล่ะ
ซื้อข้าว
ซื้อข้าว
โดย
โอ้ มีแต่หาเงินซื้อข้าวบ่เดี๋ยวนี้
โดยซื้อข้าวซื้อกิน
เฮ็ดนาข้าวบ่พอกินบ่น้องล่ะ
โดย
โอ้ ข้าวบ่พอกินเนาะ อยู่อันทั้งเบิดน่ะจักคนนะทั้งเบิด ครอบครัวน่ะ ในเรือนเจ้าอะนะ
8 คน
8 คนโอ้
มีแต่แม่พ่อบ่มี
เอ้า
พ่อเสีย
พ่อเสียแล้ว
โดย
โอ้เสียแต่เหิงนะบ่น้องล่ะ
โดย
ได้จักปีแล้วเพิ่นเสียนะ
ได้ละปีหนึ่ง
ตอนนี้อยู่กัน มีแต่แม่เนาะ
โดย
อ้ายเอ้ยน้อง
โดย
โอ้ก็เลยหาเงินซื้อข้าวกิน
โดย
ขายหมักตอกหมักแตงพี่น้องเจ้าขายถุงใดนะหมักแตงอันตัวนี้นะ
ยามถุง10
ฮะ ถุง10บ่นี่นะ
โดย
โอ้ ถุง10,000บ่
โดย
ถุงละ10,000พี่น้องเอ้ยหมักแตง เนาะ แตงก็ปลูกเองเนาะ เป็นหมักแตงให้หมักแข้งได้จ้ะ
ถุง5
หมักแข้งถุง5,000นี่ หาพอดอยู่บ่น้องหลานนี่ ฮะหาพอดอยู่บ่อันตลาดนี่
ฮอด
ฮะ ฮอดอยู่บ่ บ่เมื่อยบ่ย่าง ฮะ บ่โอ้เมื่อยก็อดทนเอาเนาะ
โดย
ย้อนอยากได้เงินมาไว้ซื้อของอยู่ของกินซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะ เพราะว่า ครอบครัวนี่ขาดเขินเรื่องข้าวเรื่องน้ำแม่นบ่น้องละ
โดย
หาเงินมาก็ซื้อแต่ข้าวนะพี่น้องเอ้ยทางนี้นะ ส่วนหลายก็มีแต่ข้าวเนาะ โดยอันนั้นก็ปลูกเองว่าน้องนะอันผักนะ
โดย
โอ้เป็นยอดมะอึ
ยำมะอื้อยำบวบ
ครับ ยอดมักบัว ขายได้นั่นน่ะ
มัด2,000
มัด2,000น้องหล่าออกไปนี่ไปนั่งขายบ่หรือว่าจังได
หลอกขาย
เลาะขาย
โดย
โอ้หาบจังซี่ได้
โดย
โอ้ หาบตอนเต้นตอนเต้นออกจังซี่ สองคนเพื่อสิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ย่างตามริมทางริมถนนเนาะ ไปแต่ละมื้อก็ไปแต่กับน้องนี่บ่
โดย
หมู่เด้จ้ะหมู่มีบ่อันแบบออกมา
มีแต่เขาบ่ได้ไป
เขาบ่ได้ไป
มีแต่คนดำนา
โอ้ ครอบครัวเจ้านี่ยังบ่ได้ดำเนาะ
โดย
เฮ็ดนาปีหนึ่งได้ข้าวจักสอบน้องละ
ได้ประมาณ20-30 สอบ
20-30 สอบ
โดย
โอ้บ่กุ้มกิน
โดย
โดย เฮ็ดนาก็บ่กุ้มกินก็เลย มา อาศัยค้าขายเนาะ ก็ถือว่าเป็นเด็กน้อยขยันพี่น้องเอ้ย ขยันทำมาค้าขายหาอยู่หากินเรื่องครอบครัวเนาะรู้จักความแล้วพี่น้อง เด็กน้อยเนาะหาของเต้นออกไปเพื่อสิฮอด ตลาดนี่ก็บ่แม่นใกล้ๆนะเป็น จักโลเนาะประมาณมื้อนี้ก็น่าจะ6-7 โลพี่น้องเพื่อสิฮอดตลาดใหญ่ หาบหนักก็หนักเนาะมักแตงนี่ หาบออกไปย่างออกไปสองเอื้อยน้อง หาบไปก็เพื่อสิได้ขายเนาะ ออกไปขายนี่ โดนบ่น้องหลาเพื่อสิเบิดนี่
ดน ค่ำพุ่นละจังเมือ
ค่ำพุ่นบ่สิได้กลับเข้ามานี่
โดย
ป๊าดติโต ประมาณจักโมงกลับเข้ามาฮอด
ประมาณ3 โมง 4 โมง
3 โมง 4 โมง
โดย
อ๋อเพื่อย่างกลับเข้าย่างออกแล้วก็ขายแล้วก็ ย่างกลับเข้ามาอีกเนาะ
โดย
โอ้ไปแต่ละเที่ยวนี่บ่ได้เคยขี่รถออกไปบ่
ขี่แต่ม่อนค่ะรถไถในบ้านออก
โอ้ขอขี่นำเพิ่นบ่
โดย
โดย หึว่าจั่งใด ฮะ <laughs> กินข้าวกินน้ำแล้วพากันออกไปนี่
โดย
ได้หยังกินน่ะ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้โอ้เนาะ อยู่ไสก็กินแต่แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย พ่ออยู่ไสก็มีแต่แกงหน่อไม้ เนาะ จักสิกินหยังพี่น้องเอ้ยน้องหล้าเพิ่นก็ได้ นี่เพิ่นก็กำลังจะออกไปตลาดพุ่นแหละมาบุญก็เห็นเพิ่นระหว่างทางเนาะก็สอบถามเพิ่น เพิ่นก็ออกไปขายคุมื้อ หาเลี้ยงครอบครัวพี่น้องเอ้ย ว่าบุญก็สิอาจซอยเพิ่นซื้ออยู่เนาะ ก็ คือสิบ่ได้ซื้อเบิดหรอกพ่อแม่พี่น้องก็คือว่าบุญก็บ่มีเงินเนาะก็พอได้ซื้ออุดหนุนน้องเพิ่น สำหรับ เด็กน้อยขยันรู้จักความทำมาหากินค้าขาย เลี้ยงครอบครัวน่ะ ก็คือถ้าว่าบุญสิซื้อเบิดนี่ก็ ก็เบิดหลายเติบพี่น้องแต่ก็บ่าวบุญก็พอได้แต่ ซื้อเล็กน้อยพี่น้องพอได้ ซอยน้องน้อยเพิ่นพอ หาบไปข้างนอกเบาๆแน่เนาะ ก็คือ บ่าวบุญมามื้อนี้ก็มา กับอาจารย์เนาะอาจารย์เพิ่นมี ทาง ครอบครัวหนึ่งเพิ่นได้เข้ามาช่วยเหลือก็เลยเข้ามาทางนี้พอดีก็ได้เห็น น้องน้อยเพิ่นระหว่างทางกำลังสิเดินทางออกไปพี่น้องบ่าวบุญก็เลย สิอุดหนุนเพิ่น ก่อนเพิ่นสิออกไปเนาะ ระบายสิเอาหมักแตงเด้อ
โดย
หมักแตง คือสิเอาแต่หมักแตงเนี่ยเนาะเพราะว่าอันนั้นก็เป็นผักกะว่าระบายซื้อยามมันเหี่ยว <laughs> หมักแข้งนี่ก็ หาบบ่หนักหรอกนั่นล่ะ ฮะบ่หนัก เลยหมักแตงนี่สิ คือสิหนักกว่าหมู่อันนั้นถุงยังไงดำๆอะ ฮะ
เฮ็ดจีน
ฮะ เฮ็ดซีน
โดย
เบิ่งอะ ถุงอะไรเฮ็ดซีน
10,000
อันนี้ถุง10,000เพิ่นเอิ้นเฮ็ดซีนเนาะ โดย ถุง10,000บ่าวกะ กินบ่เป็นนะ เฮ็ดซีนนี่ มันต้องเฮ็ดให้ได้กิน
ต้มก็ได้
ต้ม
จีก็ได้
แล้วเรากินได้แล้วบัดนี้ ยำเคี่ยวกินซื่อบ่
โดย
โอ้ เราใส่หยังในเราต้ม ฮะใส่เกลือเป็นนัวบ่ล่ะ
บ่
จีธรรมดานี่
โดย
โอ้เฮ็ดซีนพี่น้องเอ้ยหลายๆคนอาจจะ รู้จักเนาะ เฮ็ดซีนเฮ็ดซีนก็คือคล้ายๆเฮ็ดอิหยังดินจื้อหยังอย่างพี่น้องเอ้ยแต่ยำนี่มันสิเหนียว มันแข็งๆเด้ จั่งใดก็อ้ายสิซื้ออันหมักแตงซอยน้องหลาเด้อ
โดย
ไป ถุงละ10,000เนาะ
โดย
อ๋อถุงละ10,000 30 40อันยังอีกเนาะบัดนี้ อันน้ำกันเนาะมาแข่งกันเนาะ
โดย
เจ้าเดียวกันเอาเดี๋ยว ระบายสิซื้อเต็มบักแตงเนาะพรบ่นักอันเจ้าหาบออกไปเนาะน้องหลาเนาะ
โดย
3 4 5 5ถุง5ถุงเท่าไหร่
50
5ถุง50โอ้เลยน้องหลาได้จักอยู่บ่
โดย
หาถุงเท่าไหร่5ถุง50เข้าโรงเรียนป.ใดป.1โอ้เขียนเป็นนะบ่ชื่อ ฮะ ยังบ่เป็น <laughs> แต่เจ้านี่เรียนเก่งอยู่บ้างล่ะ
โดย
เก่งอยู่เนาะอ๋อแต่ว่าปีนี้เพิ่นปิดแล้วบ่
โดย
โดย ฮะกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาให้น้องน้อยเพิ่น ย่าง ออกไปขายของอยู่ตลาดเนาะ ก็บ่าวบุญก็สิอันช่วยน้องเพิ่นซื้อหมักแตงนะพี่น้อง ครับเพิ่นจะได้เดินทางออกไปตลาดพุ่นแหละค่ำ มืดพุ่นแหละเพื่อจะได้กลับมาฮอดเรือนฮอดชานกันเนาะ
โดย
อ๋อถ้าว่าออกไปเพื่อค่ำกลับเข้ามาน้องหลาก็บ่หิวข้าวบ่บ่อยากข้าวบ่
หิว
หิวแล้วเฮ็ดจั่งใดซะ
เฮากินอยู่เฮือน
มากิอดมากินอยู่เรือนพี่
โดย
อ๋อเงินขายอัน ของได้บ่ซื้อกินก่อนบ่ซะ
ซื้อข้าว
เอาเก็บมาไว้ซื้อข้าวสารอย่างเดียว
โดย
อยากกินข้าวตอนอันไปขายของนี่ก็บ่ได้ซื้อกิน
บ่
อดเอา
โดย
อ๋อน้ำในก็บ่ได้ซื้อกินบ่
น้ำมาซื้อแต่เขาบ่ได้ซื้อ
ข้าวน่ะบ่ได้ซื้อ
โดย
โอ้กินแต่น้ำแทนข้าวเวลาอยากกินข้าวแห้งอะเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยก็ เก็บ เงินไว้ซื้อข้าวช่วยพ่อ ให้ แม่ให้น้องๆ กินนำกันเนาะ
โดย
ขายของเบิดแล้วก็ บ่ได้ว่าขายของเบิดแล้วซื้ออยากหยังก็ซื้อกินบ่แม่นเนาะ
โดย
โอ้ โดย จั่งใดก็อันระบาสิอันจ่ายเงินก่อนเด้อ น้องละ
ขอบใจ
โดยกะ หาไปกะขายเบิดไวเด้อ
โดย
โดยระบาวก็ช่วยได้ หาถุงเนาะก็คือ ถ้าระบาวสิเอาเบิดนี่ระบาวก็บ่มีเงิน ช่วยได้เล็กน้อยเนาะเพราะอันหาบออกไป มันบ่หนักเนาะเพราะว่าหนทางย่างออกไปมันยาวไกลพี่น้อง ออกไปแล้วก็เพื่อสิขายเบิดอีกก็เพื่อสิย่างกลับเข้ามาอีก ขายเบิดแล้วก็อยากกินข้าวกินน้ำก็ อดเอามากินอยู่เรือน
โดย
โดยบ่ได้ซื้อข้าวต้มขนมกินบ่ซั้นน้องล่ะ
บ่
บ่ได้ซื้อหยังกินเลยอยากกินแรงก็
บ่
กินแต่น้ำ
โดย
โอ้ ถ้าน้องอันแบบอยากกินข้าวแรงเฮ็ดจั่งใดซะน้องผู้น้อย
เราซื้อ
ฮะ
เราอยากเราซื้อ
ซื้อให้เลากินบ่
โดย
โอ้ โดยย่างเพื่อสิฮอดเนาะ จ้ะจั่งใดก็อันขายให้เบิดไวๆเด้อออกไปขายก็โดย
โดย
หาบ่ลุงละ หา หาไปย่างพู้นแหละพี่น้องเอ้ยค่ำมืดพู้นแหละสิได้กลับเข้ามาบัดนี้ ก็สำหรับเด็กน้อยขยันพี่น้องเอ้ย
อยากสิกลับอยู่ชูนะ
ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็คือน้องน้อยเพิ่นก็สิเดิน ทางออกไปขาย อยู่ตลาดใหญ่พู้นแหละพี่น้องเอ้ยสองคนเอื้อยน้องเนาะหาบ ย่อยๆออกไปเพื่อสิฮอด ก็ป๊าโต เพื่อสิขายเบิดอีกแล้วก็ค่ำมืดพู้นแหละไปมา3 โมง 4 โมงแลงพู้นแหละ หิวข้าวหิวน้ำก็ต้องอดเอาตามน้องน้อยเพิ่นว่าเนาะก็ เงินที่ขายได้ก็ไว้ ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน เนาะพี่น้องมาบุญก็อุดหนุนเพิ่น หาทุงพี่น้องเอ้ยให้ หาบเบาๆลงแน่เนาะเพื่อสิหาไปฮอด ก็ย้อนความทุกข์ความยากนี่พี่น้องเอ้ยจึงได้ หาข่าว หาค้าขายหาขายของ หาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำพี่น้อง ก็ เป็นตาอีโตนเพิ่นอยู่เนาะสำหรับ คนทุกข์คนยากนี่ก็ เพิ่นขยันดีเนาะก็ ถือว่า ดีพี่น้องดีกว่านอนอยู่เรือนเฉยๆเนาะแบบว่า คน รู้ว่าตัวเองทุกข์ยากแต่บ่ดิ้นรนหาค้าขายนี่ถือว่า ลำบากต่อไปอยู่แล้วแต่นี่เพิ่นทุกข์เพิ่นยากแต่เพิ่นดิ้นรนออกค้าขายเนาะพี่น้อง ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็อุดหนุนเล็กน้อยขยันข้างทางรู้จักทำมาค้าขายเนาะ บ่าวบุญก็สิต้องเดินทางไปหา อีกครอบครัวหนึ่งนะเนาะก็มากับอาจารย์เพิ่นสิเข้าไปช่วยเหลือครอบครัวหนึ่งเนาะจังใดก็บ่าวบุญต้องขอลาไปพี่น้องไปแล้วเนาะก่อนอื่นบ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวบุญตั้งแต่ต้นจนจบเนาะถ้าหากว่าบ่าวบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดเว้าผิดเว้าถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญก็สิต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วสบายดีและสวัสดีเด้อสบายดี